งพ่อใหญ่สาลำก่อนลำบุญทัน
ว้า ไอ้บุญธรรม
เอาไหมล่ะว่าจั่งใดก่อนลำบุญทัน
บุญธรรมแทบสะบัน มือตีนสั่นดอกทำเขินขยับเดินบ่เป็นห้อยเมิดลอยเนาะฟังเว้า คารมเขาเข้ามาอยู่ดังในหูแทบบ่เสือ ว่าบ่ได้เปิดเบื่อไกลกันคนละฝากฝากเข้ามากาได้จังใดเด้เนาะ ฮะ
<laughs> บุญทัน เอาสอยจักบาทแหน่บุญทัน
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
อืม
เศร้าสิตายไปบายของผัวว่ามันหัวไก่ตีอาทิตย์นี้เอาดีๆนะลูกแม่
<laughs>
วีวันครั
เด้อ
บ
สวดสวดฮิ
สวัสดีมินี่วีวันเฮิ
วีวันเฮิบ
บ
ตอดตอดเลขที่ออก
ตอดตอด <laughs> ยังไม่ออก
<laughs> ยังไม่ออกวะ
ต้องรอรุ่น
ม่วนไปก่อนครับ ช่วงนี้ต้องม่วนไปก่อนยามบ่ายมาสิได้ม่วน
ก่อนจะให้ มวนก่อนจะได้หายครับพี่น้องครับเมื่อนี้จะได้กาแฟหรือว่าจะได้อ่า มัทฉะก็แล้วแต่จะเบิ่งพิจารณากันก่อน
เออ เออ หรือว่าสิได้มาม่าเออ
อืม อาจจะเป็นอาหารญี่ปุ่น ก็ได้
ก็จะเป็นไปได้
อืม